อ่าคุณพ่อคะ หวานหวานลูก ฮ่าฮ่าฮ่าทำไมถึงได้เพิ่งมากันล่ะ ขอโทษนะลูกหวานหวานพอดีว่าเมื่อครู่นี้รถมันติดมากๆเลยนะ เป็นพ่อเองที่ไม่ดี หวานหวานนะไม่ใช่ดาวหายนะสักหน่อยนะ คุณป้าคนนี้นะใส่ร้ายหนู ฮะบางคนถึงแม้ว่าจะมีการศึกษา แต่ก็นะ เข้าใจได้ว่าไม่ได้รับการเรียนรู้ที่ดีจากแม่สักเท่าไหร่ อย่างคุณนะจะนับว่าเป็นของอะไรรู้หรือเปล่าว่าสามีของฉันเป็นใคร สามีของฉันน่ะ ผู้จัดการฝ่ายตลาดของกูซือกรุ๊ปเซี่ยซ่งหยางสินะ คือคุณรู้เรื่องนี้ได้ยังไง ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป ไม่ต้องมาทำงานที่บริษัทของฉันอีกแล้ว เอออะไรนะครับทท่านประธาน ผมทำอะไรผิดอย่างนั้นเหรอครับทำไมถึงได้กระทันหันแบบนี้เหรอครับ กลับไปถามภรรยาของนายดูสิ เอออะไรนะ คุณพ่อทูลหัวคะ คุณป้าใจร้ายคนนี้ยังบอกว่าจะทำร้ายพี่ชายเสี่ยวฉือด้วยนะ แกนางเด็กผายลมเอ้ย หนูไม่ได้ผายลมสักหน่อยนะ คุณป้าต่างหากนะที่ผายลมนะนี่แก นี่จะมองฉันทำไมกันเล่า เออ อาจารย์ครับ ความจริงแล้วผมเอง เสี่ยวพังว่าแต่ว่านายมาทำอะไรที่นี่กันล่ะ ผมเน่ะได้ยินเรื่องทั้งหมดแล้วในตอนนั้น เสี่ยจือหยีต่างหากที่กำลังโกหกเด้อคุณจะมาทำร้ายหวานหวานไม่ได้นะ เสี่ยจือหยีฉันจับตัวเธอไว้ก่อน อาจารย์ครับ จัดการเธอเลยครับ นี่ปล่อยฉันนะ แกมันไอ้โง่เอ้ย อาจารย์จะไม่ตีเด็กหรอกนะจ๊ะ เสี่ยจือหยีตอนนี้หนูรู้แล้วใช่หรือเปล่าว่าหนูทำอะไรผิดนะ ฮะ ผิดอะไรกัน โรงเรียนนี้ไม่อยู่ไม่อยู่กันละ ไปกันได้แล้วลูก เออ วันนี้คงต้องลำบากคุณพ่อมากๆเลยนะคะ ถ้าอย่างนั้นก็เชิญพาลูกๆของตัวเองกลับบ้านกันก่อนเถอะค่ะ คุณพ่อกู่คะ วันนี้ที่คุณยืนอยู่ข้างๆกู่ฟังฉือน่ะเพื่อเพื่อนร่วมชั้น ฉันรู้สึกว่าคุณน่ะเท่มากๆเลยนะคะ เป็นคนที่กล้าหาญมากๆเลยล่ะค่ะ ลูกชาย วันนี้ทำได้ไม่เลวนี่นะ ถ้าอยากกลับบ้านกับฉันไปทำการบ้านด้วยกันไหมล่ะ อืม พี่ชายเสี่ยวฉือ หวานหวานเจ็บมือแล้วอะ เป็นเพราะว่าเขียนจนเมื่อยหรือเปล่านะ พี่ชายเสี่ยวฉือ ออกไปเดินเล่นข้างนอกกันหน่อยไหมอะ ถ้าอย่างนั้นหลังจากกินข้าวเสร็จแล้วค่อยมาทำการบ้านกันต่อแล้วกันนะ อืม ได้เลย เฮ้อเตรียมตัวไปเล่นแล้วดีกว่าเรา ฮ่าฮ่าฮ่า เออ เออ ใครกันล่ะเนี่ย วิญญาณร้ายที่ดูเหมือนตายแล้ว ยายผีสาวอย่างนั้นเหรอเนี่ย